โอโย สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ใน map a dusty trip ในอัปเดต The Pan ทุ่งหญ้าสุด epic ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในอัปเดตนี้ อ่า เราก็เริ่มจากการประกอบรถ และเดี๋ยวไปสำรวจ map กันว่ามันมีอะไรใหม่บ้าง ตอนนี้ก็เริ่มจากการประกอบรถไปเลย มา เสร็จแล้ว ไป สตาร์ทรถ อ่า ไปกัน ก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามีต้นไม้ตาม map แล้วตอนนี้ แล้ว map ก็จะเป็นทุ่งหญ้า และมีสายไฟเหมือนเดิม อ่า มีเป็นต้นไม้เยอะขึ้น มีเป็นต้นไม้ แล้วก็มีหญ้า อ่า แล้วก็เราก็จะขับไปเรื่อยๆ ไป เดี๋ยวนะ ทำไมหน้าจอสั่น เฮ้ย เครื่องบิน เครื่องบิน อ๋ออ๋ออ๋อ what เดี๋ยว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  แวะไปดู คืออะไร What เครื่องบินตกฮะ โอ้โห ก็จะมีเป็นซากเครื่องบิน แล้วก็หายไปแล้ว และอันนี้อะไรอีกเนี่ย ท้องฟ้าสีแดง สีชมพูเลยตอนนี้ มันคืออะไร โอ้โห ท้องฟ้าสีชมพู โอ้โห ชมพูเหลือเกิน อ่า เจอบ้าน เจอบ้าน แวะหน่อย แวะหน่อย อ่า เจอบ้าน โอ้ มีรั้วด้วย เอ้า โอ้โห โอ้โห โอ้ ไอตัวนี้ตัวอย่างใหญ่ ตัวอย่างใหญ่เลย เอ๊ะ อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ อุกกาบาตเหรอ เหมือนเป็นอุกอุกกาบาตเลย น่าจะใช่ ท้องฟ้าสีชมพูชมพูนี่ก็คืออุกกาบาต ใช่ไหม น่าจะใช่นะ อืม ติดไว้ก่อน เผื่อได้จำเป็นได้ใช้ อันนี้อะไร แก๊ส โอเค ขอขโมยของหน่อยฮะ ขอขโมยของก่อน โอเค กิน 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 อ่ะ ไป ไปต่อ มีเป็นเสาไฟฟ้าด้วย เสาใหญ่ อ๋อ มีอย่างนี้ด้วย โอ้โห ตอนมืด โอ้ เป็นทุ่งหญ้าหมดเลย อืม อ่ะ เจอบ้าน แวะ ต้องแวะหน่อย เก็บของ เก็บของ อุ้ย มีเป็น นี่ หม้อน้ำ หม้อน้ำแบบดีเลย เอามา ขอเปลี่ยนหม้อน้ำหน่อย เอ๊ะ ติด ออกมา อ่า ปึ๊บ ใส่เข้าไป เออ โอ้โห ถังเต็มเลย แก๊ส เก็บมา เติมเลย ข้างหน้ามีให้แวะอีกที่หนึ่ง อืม อันนี้เหมือนจะเป็นปั๊มเลย เหมือนเป็นปั๊มน้ำมันเลยฮะ ตรงนี้ โอ้โห พนักงานต้อนรับ โอ้โห ไม่ต้องยิงขนาดนี้ก็ได้ ดาบมา เอาดาบมา เฮ้ย มา มา เอ้ย แล้วจะหันเข้าหาตัวเองทำไมเนี่ย เดี๋ยว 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 อ๋อ ตี ตีไป อืม อ่า เรียบร้อย หันดาบก่อน อ่า อีกตัวหนึ่งคงไม่มาเนาะ ก็ขอสำรวจก่อน มีหม้อน้ำอีกแล้ว เก็บไป เผื่อได้เปลี่ยน อืม มีเป็นอาหารเก็บมา ชัก มีปืนด้วย อ่ะ พกไว้ก่อน ของฟูฟู อ่า ไปกันต่อ ไปต่อเลย มืดมาก โอ้โห ตอนกลางคืน มืดมาก โอ้โห คือมืดเกินไปนะ แบบมองอะไรไม่เห็น ข้างทางมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ โอ้โห น่ากลัวมาก คือมันมืดเกินอ่ะ เขาน่าจะปรับหน่อยนะ แบบมันมืดมากอ่ะ เออ เอาละครับ ห้าพันเมตร มีอะไร เอ้ย เดี๋ยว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  เอ๊ะ โห เหมือนเป็นแม่น้ำ คือต้องลงไป โอ้ ให้รถข้ามแม่น้ำ โอ้โห เอ้ย โอเค ไหนสตาร์ทเครื่องไง โอ้โห ต้องใช้น้ำมันด้วย ใช้น้ำมันด้วยฮะ โอ้โห ดีนะที่พกมา เฮ้ย ไปแล้ว เรือไปแล้ว เป็นแพนะ เป็นเหมือนแพ ก็ โอ้โห ต้องพกน้ำมันติดมาด้วยนะ ถึงจะสามารถไปได้ โอ้โห ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆ อ่า โอเค ถึงฝั่งแล้ว อืม โอเค ไปกันต่อ ผ่านไปได้แบบ ชิวๆ easy easy แต่ต้องพกน้ำมันติดมา เพื่อจะได้แบบใช้น้ำมันแบบเป็นตัวขับเคลื่อนแพให้แบบแพมันไปได้ เราก็ต้องแบบพกน้ำมันมา เออ ต้องจำไว้ เอ๊ะ แล้วข้างหน้าคืออะไร เป็น อะไรอะกังหันลมเหรอ ใช่เป็นกังหันลม กังหันลมฮะมีของอะไรเปล่า อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออไม่เอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้ อันนี้ต้องแวะฮะ ไหนดูซิ มา อืม อุ้ยโอ้โห jump scare โอ้โห มาตอนไหนเนี่ย What อ่ะตีมัน เอ๊ะทำไมไม่มี damage เลย เอ้า ไม่มี damage เลย คืออะไร ไม่เป็นไร งั้นค่อยๆหยิบของไป เก็บของ ไป ทำไมดาบมันตีไม่ได้ What มันตีไม่ได้ มันหมดคมเหรอ ฮะ ไม่เอาก็ได้ ทิ้งไว้ที่นี่ อืมไปต่อ หืม เสียงอะไร หืม เสียงอะไร เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ฝนตกเหรอ เอ๊ะ ฝนเหรอ เอ๊ะไม่ใช่เหมือนก้อนน้ำแข็ง แล้วก็ละลายหายไป เฮ้น้ำแข็งตกเหรออ๋อลูกเห็บลูกเห็บหรือเปล่า ลูกเห็บตก What โอ้มีลูกเห็บตกฮะ ก้อนน้ำแข็งก้อนเล็กๆตกลงมา เหมือนเอามาแทนฝนตกหรือเปล่า เออ ก็ดี เอะเอะเอะเดี๋ยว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 มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเครื่องบินตก โอ้โห ขับยังไงให้ตกเนี่ย <laughs> ขับไงให้ตก ขับไงให้ตกก่อน โอ้โห นี่ครับ หนึ่งหมื่นเมตร เป็นอะไรเอ่ย โอ้โห ท้องฟ้ามืดมาเชียว มืดเลยท้องฟ้า เอ๊ะ เป็นมีต้นไม้เยอะแยะเลย อุ้ยอุ้ยฝนตก โอ้โห โอ้โห ฝนตกฮะ ตอนนี้ เป็นป่าเหรอ ที่นี่ เอ้ย รถชน รถชน โอ้โห ฝนตก ฝนตกก็ยังมีอยู่ฮะ โอ้โห นึกว่าจะไม่มีซะแล้วฝนตก โอ้ รถ รถตก รถตกถนนเฉยเลย อื้อหือ ฝนตก ขึ้นไม่ได้เลยฮะ เดี๋ยว ขับไปเรื่อยๆก่อน โอ้โห ฟ้าผ่า ของตกเลย อือหือ โอ้โห ของหล่นเลย โอเค เช้าแล้ว อืม ไปกันต่อ อ่า ต้องถอยรถก่อน โห ถนนสูงมาก จะขึ้นได้ไหมเนี่ย เป็นป่านะฮะ หนึ่งหมื่นเมตร ขอย้อนไปขึ้นถนนก่อน เพราะเดี๋ยวรถตก โอ้โห เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะรถติด เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยว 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 เฮ้ย โอ้ ประตูประตูหลุดหมดแล้ว <laughs> ประตูประตูหลุดหมดแล้ว ไปได้ไหมเนี่ย โอ้โห ขยับไม่ได้เลย เฮ้ยเรามาสิ้นสุดแค่นี้แล้วเนี่ย กับ หนึ่งหมื่น เมตร อ่ะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ด้วย เออ จะได้ผม ผมจะได้ทำคลิปต่อไป ถ้าใครชอบนะ กดไลค์ จะได้ทำคลิปต่อไปลง อ่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ตำได้แค่ หนึ่งหมื่น เมตรเอง ก็มาไกลอยู่ โอ้ย เสียดายมาก